อะไรกู
ปีกัน
เรียบร้อย <laughs> ไม่มีอะไรทำมันว่างครับ
ด่ากูในใจเหรอ
โดนอย่างนี้ตลอดละมึงเอ้ย
ด่ากูอีกเหรอ
มือลื่น เชิญมาเข้ามา
มึงจะด่ากูอีกเหรอ
ขอโทษ
อ่ะขอโทษนะได้
เออ
ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่ขอโทษนะ
ได้อีก
โดนยังมึงโดน โดนเหมือนเมื่อวาน
ตอนไร
นะ
คืนนี้เจอกันอยู่เจอกู
เจอ
เอาด่ากูในใจเหรอ
เจออะไรเจออะไร
นะ
เจออะไร
เอาอีกด่ากูอีกเหรอ
เจอเขาอะไร
เจอของแรด้วยเหรอ
อ้าวด่า
เจอของแรงไหม ตัวหา
ไม่ไม่กล้าไม่เกี่ยวนะ
ตัวหา
อ้าวด่าเออ
ตัวหาในกลุ่มเลยครับ ฝากเมื่อแล้ว มันไม่ต่อเนื่องเหมือนเมื่อวาน
มึงด่าในใจอีกเหรอ
ไอ้ก้ามันไม่ต่อมันไม่ต่อเนื่องเหมือนเมื่อวานเลยอ้าว
อ้าว
มันไม่ต่อเนื่องเหมือนเมื่อวานเลย เมื่อวานยังรัว พอ เหี้ย เป็นอะไร เสียงเสียงโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้า
ไม่เลยนะ
เอาอีกเลย
เนี่ย
อุ้ยมันลื่น
อ้าว กิน loading เลย หมดยัง
โอ้โหแล้วก็ตี
<laughs>
โอ้ยังอีก
จะขา ไอจะขาพอแล้ว
เมื่อยปากอ่ะ พอยัง หมดแล้วนะ
ตะไคร้จะพังก็ตอนนี้
อ้าวกระตีนเหรอ
จะบอกว่าตะไคร้จะพังแล้ว
เออจะมาพังบ้านกูเหรอ
โม โม
หมายถึงบ้านในเกมเศรษฐี
อ้าวบ้านกูใช่ไหม
โม โมมึงดู
เกมเศรษฐีต่างหาก
อ้าวพังบ้านอยู่ในเกมเศรษฐีอะ
โมมึงดูรูปเอออ้าวนาน
เออ
โมมึงดูรูปโปรไฟล์ด้วยว่าเขาไม่ผิด
มือ
จะไม่ผิดนะมือรืดอุ้ย
ดูมือ
อุ้ยมือมันรืดอีกแล้วอุ้ยมือรืด
ดู
ไม่ยอม
ไม่ยอมด้วย
จำแบบนี้ได้ไหมทำอะไร
พอแล้ว มือ
จำแบบนี้ได้ไหม
มือลื่นอะไร ไม่มีอะไรทำจริงๆนะเนี่ย พอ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  พอแล้ว เมื่อ
กูไม่ยอม
ไม่
ไม่ยอม
ไม่มีทาง
กูยอม
กูยอมด้วยยอม เชื่อไม่ทันพูด
เจ็บ
เจ็บด้วย อีหอง มึงเออ กูผิดอะไร กูผิดอะไร กูได้ช็อตเด็ดได้เหี้ย หมดยัง
มึงถูเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่
มึงเอาก๋วย มึงเอาก๋วยเตี๋ยวมากินเหรอ
นะเส้นตามนี่แหละ
มึงเอาก๋วย มึงเอาก๋วย
ให้
เดี๋ยว
ตัวอย่าเพิ่งมือ ยอมแล้วยอมแล้ว
อ้าวเงียบใส่กูอะ
เงียบก็ไม่ได้โอ้ อะไร พี่บอกอย่าพูดอะไรเนี่ยนะ
กูพูดตอนไหน ไอ้ทออะไรกูพูดตอนไหนว่าว่าอย่าพูด
มันยังไม่ได้พูดอะไรเลย ไอ้ก้ายังไม่ทันพูดอะไรเลย
กูพูดตอนไหนว่าว่าอย่าพูด
ก็พี่ผมพูดคำไหนพี่ก็เตะผมว่าจะออกทุกรอบอ่ะ
อ้าวด่ากูเหรอ
โดนอีกแล้ว
ยอมแล้ว
อ้าวได้ได้ได้
ไอ้ยยอมแล้ว
ดูรูปโปรไฟล์
ลงขาว
ดูรูปโปรไฟล์ของ
ลงขาวลงขาวแล้ว
ดูรูปโปรไฟล์แล้วดูรู้สึกว่าไอ้ก้า
มาเขาเปลี่ยนแล้ว
เมื่อกี้รูปโปรไฟล์รู้สึกเหมือนแบบว่าเอ้ยมือลื่นส่วนมึงก็เอ้ยเมื่อไหร่กูจะได้เข้าวะไอ้เหี้ย แม่งเลย
อ้าวด่าเหี้ย
พอมันเข้ามา
ยัง
พอแล้วพอแล้ว
ตอบ
พอแล้ว
ตอบ
พอแล้ว พอ
แล้วด่าเพื่อนกูอะ
พอแล้วคุณจะจบคลิป
แล้ว
อ้าวจัดกูตี
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วเหี้ยจบคลิปเลย
ยังอีก
แล้ว
อ้าวอ้าว
ไอ้เพื่อนไอ้หยุกหยุก
เวลากูขำมากๆปากกูจะสั่นแล้วเนี่ย
อ่ะปากค้าง มึงเตะ
พอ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 จบจบจบ